มันฝั่งนี้รู้สึกว่าจะมีแต่เห็ด เห็ดอื่นว่ะ แต่ไม่มีเห็ดเหลือง
น้องว่าอยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้าย
เออฝั่งนี้จะเยอะกว่า
นี่ไง เห็ดนี่แต่ว่าแก่ไหม ดูเท่าๆนะเนี่ย
ไป เห็ดอะไรมันก็ไม่รู้อ่ะ แล้วก็ โอ้ดูคันตาเรดูคนเขามาเก็บดูดิ เอ้าทำไมเขาเหยียบวะ
มันเท่าเหรอ
ไม่เหมือนมันคนมาเหยียบอะมันแกล้งเหรอ
ไม่แก้หรอก
จังไรสัตว์
นี่เขาแกะขาเห็ด
ไม่คิดว่ามันเหยียบอะ
ที่นี่แหละเยอะ นั่นไง
โอ้โหน้ำเต็มเลยมึงเดินไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ เห็ดปลอม
ดูดิ นี่ไงเหลืองเต็มเลยนะ
เออ ใช่ด้วย
มา แล้วฝั่งนู้นมันทำไมเป็นอย่างนี้
ตัวนี้ต้องว่ายน้ำข้ามแล้วนะคะ
กูไม่ไหวนะคะ กูไหว
นู่น น้ำท่วมป่า
ไปถึงปั๊บเรายกมือไหว้น้ำก่อนเลย
พี่ป้อมว่ายไปแล้วเรียบร้อย
ยกมือไหว้ ไปเชื่อพี่อุ่น